สวัสดีครับ แอดมินโจจากช่อง Gu Like Com ฮะวันนี้ฮะมาแกะกล่องพัดลมตัวเทพอีกตัวหนึ่งจากทาง Thermaltake นะแต่ตัวนี้ไม่มีไฟนะฮะ ToughFan EX12 Pro ด้วยนะฮะนอกจาก EX แล้วก็ยัง Pro อีก EX คืออะไร EX ก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งของ Thermaltake นะครับเป็นแบบพวก Magnetic Connect นะครับก็คือไร้สายนะครับสายสามารถถอดได้ใช้สายเส้นเดียว สามารถเชื่อมกับพัดลมหลาย ๆ ตัวได้เมื่อปีที่แล้วเราจะมี Swap Fan นะฮะแต่ปีนี้ฮะไอเทมใหม่ที่ออกมาเป็น toughfan ex12 Pro ฮะไอเทมนี้เหมาะกับใครฮะไอเทมนี้เหมาะกับคนที่ประกอบคอมแบบไม่เอาไฟอ่ะแบบไม่ต้องมีไฟก็ได้ ขอแบบลมแรง ๆ ไฟไม่จำเป็นมามืด ซุก ๆ อะไรอย่างนี้นะฮะ เรามาดูที่ตัวกล่องกัน ตัวกล่องฮะตามสไตล์ Thermaltake เลยเทาดำนะครับ เป็นกระดาษแข็งกล่องหนามาก บอกเลย ToughFan EX12 Pro นะฮะ High Static Pressure PC Cooling Fan Swappable Edition นี่ไง Swappable ก็คือใบพัดสามารถเปลี่ยนได้ มีแฟนให้ 3 ใบ หรือว่าแฟนมาให้อีก 3 นะครับ เคเบิลมาให้อีก 3 Pressure อยู่ที่ 3.19 มิลลิเมตรน้ำนี่ถือว่าสูงมากนะ ความดังฮะ 22.6 เดซิเบล ก็ดังน้อยด้วยนะ ยังเงียบอีก รอบนะครับจาก 500 ถึง 2,000 รอบด้านข้างฮะ ด้านหลังฮะ ก็จะเป็นฟีเจอร์นะฮะบอกว่าใบพัดสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็แกะมาดูก็จะมีพัดลมให้ 3 ตัวใบพัดให้ 3 อันนะครับ ทั้งหมดเป็นแบบ magnetic นะฮะ เป็น magnetic สายเส้นเดียวก็ต่อได้ 3 ตัว สเปคนะฮะก็นี่เลยตามนี้ Pressure น้ำนะฮะถ้า reverse เนี่ยจะอยู่ที่ 2.6 นะ แต่ถ้าเป็น Standard Fan เนี่ยที่ให้มาคือ 3.19 Airflow ก็ 70.6 นะครับ แต่ถ้า reverse อยู่ที่ 64 อันนี้ที่สำคัญสำคัญก็มีประมาณนี้ โอเค มาดูด้านในกันโอ้มาเป็นลิ้นชักเลย ปึ๊บเปิดกล่องมาฮะเปิดรับประกัน ใบพัดมีมาให้ 3 ชุดนะครับสำหรับเปลี่ยน มีกันกระแทกมาให้ด้วยนะฮะกันรอยเป็นโฟมกันรอยมาให้ 3 ตัว พัดลมก็มีมาให้ 3 ตัว แล้วก็กล่องอุปกรณ์นะฮะพัดลมก็จะมีกันรอยมาให้เช่นกันนะครับ พัดลมนี่ก็จะ เหมือนกับรุ่น Toughfan อ่ะ ลูกปืนแบริ่งโอเค ลื่นเงียบ กิฟนะครับ นี่ connector จะไม่เหมือนกับรุ่น CT นะ อันนี้เป็นแบบ 4 pin เรียงตรง ฝั่งตัวเมียก็เหมือนกัน เป็น 4 เรียงตรงอย่างนี้นะฮะ อาจจะไม่ต้องใช้ไฟไง มันอาจจะ connect แค่ สัญญาณconnect แค่ไฟเลี้ยงอย่างเดียวนะครับ วัสดุนะฮะ เป็นพลาสติกด้านๆแข็งแรงมากนะครับ มี การกระแทกมาให้ 4 จุด โอเค ดูดิ มันจะต่อได้แน่นหนาเท่ากับตัวนั้นไหม ตึ๊บ โอเค นี่ผมยกขึ้นมาแบบ ใช้แค่แรง magnetic มานะ โอ้ ได้อยู่ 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 ต่อ 3 อัน แล้วลองยกดู หลุดไหม หลุดนะฮะ 3 ตัวหลุด 2 ตัวยังพอยกได้อยู่ นี่ ก็ยังหลุดอยู่ดี <coughs> แต่อย่างว่าใครจะมานั่งพิเรนนะฮะ พูดถึงเวลาเราไปติดตั้งเราก็ยึดน็อตลงไปนะ จะใส่หม้อน้องหม้อน้ำอะไรก็ว่าไป อ่ะ มาดูใบพัดกันที่ให้เปลี่ยน สังเกตยังไง นี่ ที่ใบพัดนะครับ ตัวนี้จะเขียนว่า Standard Fan Blade นะครับ ก็คือ ใบพัดแบบ Standard ส่วนตัวที่เป็น Reverse นะครับ เขาก็จะมี คำว่า Reverse Fan Blade มาให้ ใบพัดเนี่ยคือ แบบเขาออกแบบมาให้เหมือนลายขนแมวอะเอาไว้ดักจับอากาศนะ ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับของทาง Thermaltake ที่ทำออกมาได้แบบว้าวมากๆเลย วิธีเปลี่ยนง่ายมาก นี่ ดันนี่เฉยๆ ดันไปตรงๆเนี่ย ปึ๊บ หลุดออกมา หลุดมาแล้วเราก็ เห็นเบ้าใช่ไหม เห็นรูใช่ไหม นั่นแหละ เสียบไปในรูเลย นี่ เสียบไปอย่างงี้ มันจะมีแม่เหล็กช่วยดึงนิดนึงนะ แล้วก็กดลงไป ให้มันดังก๊อก ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ เปลี่ยนง่ายมาก ไม่ยากเลย ไม่ยากเลย ใครนะที่อยากจะประกอบคอมแบบ สายแบบ แรงๆอ่ะ แรงๆแต่ไม่มีไฟอ่ะ นี่เลย ผมแนะนำตัวนี้ มาดูกล่องอุปกรณ์ สาย connector ผมว่าน่าจะ คล้ายๆว่ะ โอเค จะมีคู่มือ ToughFan EX Pro นะครับ ว่าในกล่องมีอะไรมาบ้างวิธีการเปลี่ยนใบยังไงต่อยังไงอะไรอย่างนี้มีหน้าเดียว ชุดน็อตมีมาให้3ตัว พร้อมกับนี่ อะไรเข็มฉีดยาเปล่าไม่ใช่นะฮะนี่คือ จระบีนะครับเอาไว้หล่อลื่น เวลาเราถอดเปลี่ยนใบบ่อยๆนี่คือสาย connector เฮ้ยเจ๋ง มีแค่นี้เอง3เส้น เพราะว่ามันไม่มี RGB ไงไม่ต้องพ่วงใคร ฮะแต่ละเส้น หัวแม่เหล็ก connect อันนี้ไปต่อกับพัดลม นี่เสียบเข้าเมนบอร์ดเลยจบเลย โอเคฮะนี่ก็คือสิ่งที่อยู่ในกล่องของมันนะฮะ เจ้าตัว ToughFan EX12 Pro นะ ToughFan เนี่ยออกมา EX เนี่ยออกมา2รุ่นนะทั้งรุ่น12เซนแล้วก็14เซนนะใครชอบแบบไหนก็ไปหาซื้อกันมาดูราคากันนะฮะให้ทายราคาอยู่เท่าไหร่ตึ๊ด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 สนนราคานะฮะเจ้าตัวนี้อยู่ที่ 2,490 บาทนะครับใครชอบก็ไปหาซื้อกันได้นะฮะถ้าใครไม่รู้จะไปหาที่ไหนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับในทั้ง Lazada และก็ Shopee ใครมีโค้ดก็รอวันที่ ต้องใช้โค้ดแล้วก็มาใช้ลดราคากันนะครับ 2,490 บาทเท่านั้นสำหรับ ToughFan EX12 Pro นะขอบคุณที่ติดตาม Gu Like Com ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ